กันไปอ้าวจบของตัวนี้จบอ่ะเพราะมันมีหลายกลุ่มประมงโรงแรมร้านค้า เราพยายามเอาเข้ามา ดูให้ครบถ้วนหมด นะครับ แต่ว่าการเจรจาเนี่ยจะเป็นการเจรจาระหว่างบริษัทกับกลุ่มต่างๆเหล่านั้น
โดยมีจังหวัดเป็นตัวกลางไหมครับ
จะไปนั่งฟังเฉยๆ เราจะไม่ไป ชี้แนะอะไรทั้งสิ้นท่านจะเรียกเท่าไหร่บริษัทจะต่อเท่าไหร่ก็ คุยกัน แล้วก็เจรจากัน ว่าได้ข้อสรุปไหม เราก็อาจจะเสนอความดูว่าเสนอความเห็นว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แค่นั้น
ไปวันนี้เลยไหม
ทางราชการจะไม่กำหนด เอาตามความต้องการของท่านเป็นหลัก ก็โดย
ไปวันนี้เลยไหมพี่
โดยหลักโดยเหตุโดยผลว่าทำไมท่านเอาตัวเลขตัวนี้มาจากไหน
ไปซะเลยวางไว้เนี่ย
ว่าท่าน เรียกเท่านี้เพราะว่าเสียหายเท่านี้วันละเท่านี้ที่เป็นกี่เดือนว่าไปอ่ะบริษัทต่อยังไง รับกันได้ไหม รับกันได้ก็รับ รับไม่ได้ก็บริษัทจ่ายมาเท่าที่บริษัทพร้อมจะจ่ายก่อนที่เหลือเราก็ไปว่ากัน ดีไหมครับ หารือด้วย เอาป่ะ
เอาครับ
เอาเอา เอาเอาเดี๋ยวจะได้ไปบอกต่อให้ ก็บอกไปทีแล้วนะครับพูดกับเขาไปทีหนึ่งแล้วว่าลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ นะครับว่า
นัดหมาย
ทางจังหวัดเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหาย เราไปดูเรื่องการฟื้นฟูอันนี้รัฐเป็นผู้เสียหาย
นัดหมายกันไปเลย
รัฐจะต้องไป บอกให้มันฟื้นฟูขึ้นขึ้นมาต่อนะครับแต่ว่าในเรื่องของ ความเสียหายของแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่เท่ากัน
หาข้อมูลกลุ่ม อะไรต่ออะไรต่างๆที่เดือดร้อนก่อน
ประมงว่าอย่าง
แล้วถึงค่อยนัดหมายกัน
นะประมงก็ยังแยกไปอีกมีพวกค้าผมค้าสินค้าเอง
ใจร้อน
ใช่ไหมพวกหาปลาอีก
ครับไม่เหมือนกันอยู่ฮะ
ก็ต้องไปว่า
อืมแล้วทีนี้
ว่ากลุ่มนี้ต้องการเท่าไหร่
หนึ่งการจะ
ต้องการเท่าไหร่ดูกันต้องไปเจรจา
ตั้งประธานกลุ่มร้านค้ากลุ่มรถเร่กลุ่ม
ดูว่ามันพอสมควรไหมพอพร้อมจะจ่ายไหมก็จ่ายจ่ายมาก็จบ
ห่วงยางเต็นท์ผ้าใบเนี่ยเออเข้ามา รวมๆกันแล้วก็
พอใจกันก็จบ
ก็กลุ่มประมงก็เข้า
เนาะ
ครับ
ทีเดียว
ครับแต่แต่เอาก็เมื่อยครับอันนี้อันนี้หนักครับ
ได้
หนักหนัก อ่า
เอาฝากฝากช่วยถือหน่อย
ครับ อ่า ก็โอ้โหสงสารท่านผู้ว่านะครับ ก็ยืนแล้วขาสั่นแล้ว แล้วก็ไอ้ไอ้โทรโข่งนี่ดูดูท่าทางแล้วก็หนักครับ ทีนี้พี่น้องได้ฝากมาข้อหนึ่งสงสัยกันมานานตั้งแต่ปีห้าหกแล้ว พี่น้องก็สงสัยว่าอ่าเรื่องของการแก้ไข
เออ
ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูที่ที่ทำมานะฮะเป็นเรื่องของการวางซังทิ้งปะการังเทียมอะไรต่างๆเนี่ย
ยุ่งว่าไง
นะครับเอ่อมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะแก้ไขเรื่องของ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาไม่ต้องลง
เอ่อผลกระทบ ได้จริงๆนะครับ ทีนี้พี่น้องก็เลยบอกว่าอยากทราบว่าครั้งเนี้ย เอ่ออยากฟังเรื่องจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ ในการปฏิบัตินะครับ
อย่าอย่าอยากทราบอยากให้ทำอะไร
ไม่ฮะเขาอยากจะรู้ครับว่าเอ่อ
รู้เดี๋ยวเขาทำแล้วก็บอกว่าเขาไม่ถูกใจเราอีก
ครับอ่าตอนนี้ครับเดี๋ยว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 
เอางี้ครับท่าน
ถามว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงฮะนิดนึงว่าเอ่อเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่ต้องปกปิดบิดเบือนเรื่องข้อมูลความจริงได้ไหมฮะ นะครับ
นี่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 พูดพูดกับใครพูดกับบริษัทหรือพูดกับผม
ข้อมูลความจริงที่ อ่าทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
แต่ราชการยืนยันว่าไม่เคยปกปิดบิดเบือนใดๆทั้งสิ้น
ครับ โอเคอันนี้อันนี้แค่บอกไว้นะว่าไม่ปกปิดบิดเบือนอะไรทั้งสิ้นเพื่อให้กับประชาชนพี่น้องเนี่ยได้เข้าใจในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับถ้าเป็นสื่อกลางระหว่างบริษัท กับประชาชน อยากให้ทางภาครัฐนะครับ คนของรัฐได้เสนอเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ย ให้เป็นเรื่องจริงทุกอย่างเพื่อการแก้ไขนะครับ ต่อไปในภายภาคหน้าแบบ ยั่งยืนให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องเรื่องของผลกระทบนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ตกลงฝากหรือให้ตอบ
ผมฝาก
ครับ
ฝากไว้ให้ทำหรือหรือแล้วแต่
ฝากรับรับใส่กระเป๋าไว้
อ้าวฝากได้ก็แล้วแต่ถ้าแล้วแต่ท่านผู้ว่าจะตอบผมหรือเปล่าแล้วครับถ้าตอบผมก็ฟังครับพี่น้องเขาก็อยากฟังหรือจะรับไว้พิจารณาแล้วค่อยบอกอีกสามวันข้างหน้าก็ได้ครับ มันไม่ไม่ไม่ได้รีบร้อนนะครับ แต่ที่แน่ๆความเดือดร้อนพี่น้องเนี่ยคอยกันไม่ได้แล้วนะ
อืม
ครับ
ก็บอกเขาไปแล้วไงที่อธิบายไปแล้วว่า บริษัทเขาก็รับว่า เขาจะต้องรีบออกมา อันนี้อะไรนะ เมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรนะถุงอะไรนะ
ถุงประทังชีวิตครับ
ก็มันก็ไปตั้งวาทกรรมให้มันเสียหายเขา ออกมาขอโทษเอา ติดของติดไม้ติดมือมาให้เราก็แค่นั้น เขาก็หวังเขาก็ประสงค์ดี นะ ก็บอกผมก็บอกเขาบอกคุณก็ต้องรีบออกมาเจอกับเขา ไม่งั้นพี่น้องเขาก็ บ่นกันว่าเอ๊ะทำไมบริษัทไม่ไม่ไม่ work อะไรเลย อ่า
ท่านครับขอปรึกษาท่านนิดนึง เมื่อกี้ท่านท่านเสนอนะเสนอเป็นเป็นคนเสนอว่า ถ้าเราอยากจะให้ทำอะไรหรือเสนอจะให้ทำอะไรเนี่ย มาคุยกันหรือว่าเอาเอาข้อเสนอมา เอ่อตอนเนี้ยเมื่อเมื่อเก้าปีแล้วเนี่ยเรามีแนวทางและข้อเสนอเรื่องของการที่จะฟื้นฟูทะเลในเหตุการณ์ครั้งนั้นซึ่งมันก็สามารถใช้ได้ในครั้งนี้ แล้วก็อาจจะ นำเสนอพูดคุยกับท่านแล้วก็มาดูว่ามันได้ไม่ได้
มา เอามา เอามาเลยเอามาแล้วเอาตัวแทนมาด้วยว่ามาตามดูว่าทำอย่างเนี้ย
นะ ทีนี้
แล้วจะได้อยู่ในคณะกรรมการเนี้ยทำต่อไปผมก็เสียณท่านก็ทำก็ท่านต่อไป
ครับ ทีนี้อยาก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 ทราบเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรอะช่องทาง คืออย่างผมเนี่ยจะเดินไปเข้าไปหาท่านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะจะต้องติดต่อใครประสานใครอะไรประมาณนี้ครับ
หญิง พี่หญิง พี่หญิง ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด นี่คือผอ.ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อชาริยาค่ะ
ชาลียาคุณหญิงนะครับ ให้เบอร์โทรศัพท์ก็ไว้เลย
ให้ให้แล้วค่ะท่าน
อ่า นะติดต่อคนนี้
แล้วก็
เรื่องถึงผมตลอด
เอ่อลงเฟซบุ๊ก
นะครับพอผมอยู่ไม่อยู่ถ้าเจ้าหน้าที่ก็ในศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยรับเรื่องไว้พอรับเรื่องไว้เขาจะเสนอผมทุกเรื่อง นะครับในเรื่องของส่วนนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกโอกาสหน้าเขาจะมาอีก
อ๋อโอเคโอเคค่ะนาย
เขาเขายังไม่หมดแค่แผ่นเดียวนี่หรอกยังมีอีก
ค่ะค่ะ
ยังมีเยอะครับ
นะแล้วก็ไปดูคนว่า ใครที่เราจะเป็นตัวแทนเข้ามามาติดตามเรื่อง
โอ้สะพอนโมงละโอ้
จะได้เข้ามาร่วมกันทำงาน ต้อง ต้องแก้ปัญหาให้ได้ แก้ให้ดีที่สุด
ก็ ก็เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าเก่าปีที่แล้วอ่ามันเป็นบทเรียนราคาแพงให้พวกเราเลย เนาะถามว่าเรา มันมีใครอยากจะสอบถามแล้วพวกท่านผู้ว่าไหมเพราะว่าเราตอนนี้เราเราเราใช้เวลากับท่านผู้ว่าไปเยอะแล้ว
โทษนะครับท่านว่าผมขออยากจะทราบ ข้อในที่ในในใจฮะเพราะว่าพี่น้องเหมือนผมเลยคืออยากจะทราบว่า
ไม่ ไม่ต้องเอาลำประมวลถามเลย
ครับครับ การการเยียวยาเบื้องต้นและเร่งด่วนและอย่างฉับพลันเพราะว่าทุกวันเนี้ยพี่น้องที่มาเนี่ยบางคนยืมตังค์ อาจจะยืมเพื่อนยืมใครมาเพราะว่าไม่ได้ทำการประมงมาเจ็ดวันเพราะว่าสั่งห้ามแล้วปลาขายไม่ได้ครับตรงนี้ครับ
โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
ครับอยากจะจะทราบข้อนี้ครับ
คือ เรียนอย่างนี้นะบอกเขาไปแล้วว่าคุณต้องทำเร็วที่สุด แต่ ไม่ใช่ตังค์ในกระเป๋าผม ถ้าตังค์ในกระเป๋าผมผมจ่ายพรุ่งนี้วันนี้ เขาก็ต้องไปคุยกันว่า มันมีหลายกลุ่ม กลุ่มไหนจะให้เท่าไหร่ยังไงแล้วเดี๋ยวผมตอบเลยเรื่องคุยที่คุยกันนะนะบอกว่าสัปดาห์หน้ามันต้องมีคำตอบที่ชัดเจน แล้วก็ต้องดำเนินการ จ่ายให้ได้นะ ก้อนแรกต้องจ่ายมาก่อน advance มาก่อน นะครับจะมากจะน้อยอะไรก็แล้วแต่ก็มาดูว่ากัน อาจจะไม่ไม่ไม่ ก็ว่า อัตราการจ่ายทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่ไม่ได้ผูกพันแต่ไปผูกพันอย่างเดียวก็คือจ่ายเท่าไหร่เอาตรงนี้ไปลบออกที่เหลือก็รับไปแค่นั้นเอง
เนาะแต่ว่าเรื่องของการเยียวยาที่ว่ายังยังข้องใจเนี่ยคือมันมีกระบวนการอยู่เดี๋ยวมันจะต้องมีคณะกรรมการดูนี่นะซึ่งผู้ว่าไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้
เขาบอกว่า
ไปแบบแบบเนรมิตเนาะ
ภายในสัปดาห์หน้าต้องจ่ายค่าเยียวยาประมาณ
ใช้เวลานิดนึง แต่ว่าเรารู้แนวทางแล้วว่าท่านผู้ว่าไม่
แต่เราก็
บอกเขาไปแล้วนะเราได้บอกเขาไปแล้วว่าไม่ต้อง
พอใจ
จ่ายค่ากันสัปดาห์หน้า
บอกมัน คุณทำได้เลย
แต่ก็ยังไม่กำหนด
คุณออกมาเลยแล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านว่า พร้อมจะจ่าย
เนาะแต่ว่าค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็เราค่อนข้างสบายใจพอสมควรระระดับหนึ่ง แล้วก็ในอนาคตเราอาจจะต้อง ติดตามสถานการณ์อีกพอสมควร แต่ว่าวันนี้เราเราเราใช้เวลารบกวนเวลาท่านผู้ว่ามาพอสมควรแล้ว แล้วก็ไงขอบคุณท่านผู้ว่าเนาะที่ เสียสละเวลาลงมารับเอกสารและรับฟังปัญหาพวกเราด้วยตนเองขอบคุณครับ
ทีหลังทีหลังนัดมาก่อนนะ เลยไม่ต้องให้พวกเรามาตากแดด
คือเรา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 เจอปัญหาเหมือนครั้งก่อนครับ ครั้งก่อนนัดแล้ว
ก็จะไปพูดอีกคำนี้
เอาคำนี้ คือเราเราไม่รู้